นี่จะใส่พิมพ์ พิมพ์พลาสติก ซิลิโคนเขาเรียกซิลิโคนจ้ะ ซิลิโคน สวัสดีค่ะ มาทำขนมตาลกันจ้ะ สูตรนี่เป็นสูตรที่ทำขายจ้ะ แต่ว่าเราย่อส่วนให้น้อยลงพอเราทำกินเองเนาะจ้ะ ตาลฉันจะใช้ตาลขวดจ้ะ อยู่เมืองนอกไม่มีตาล ลูกซุกก็เลยใช้ตาลขวดจ้ะ นี่ ฉันล้างแล้วเนาะ ล้างแล้วจ้ะ มาดูส่วนผสมกันจ้ะ เนื้อตาล แป้ง กะทิ หัวกะทิต้ม แล้วก็พักให้เย็นจ้ะ น้ำตาล ผงฟู เกลือ นี่เอาไว้ใส่ตอนจะก่อนจะนึ่งจ้ะเนาะ มะพร้าวจ้ะ เอาไว้ใส่ตอนนึ่งจ้ะ แป้ง สองร้อยกรัม แป้งข้าวเจ้าจ้ะ เนื้อตาล สองร้อยกรัม น้ำตาลจ้ะ สองร้อยกรัม ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไปจ้ะ ผสมแป้งเสร็จแล้วก็ปิดไว้จ้ะ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ถ้าบ้านเราก็อากาศร้อนก็จะได้นึ่งเร็วเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเร็ว อยู่นี่มันหนาวเราก็จะช่วยเอาไอ้ผงฟูช่วยเนาะจ้ะเนาะ แต่ผงฟูเดี๋ยวเรามาใส่ตอนที่เราจะนึ่งจ้ะเนาะ ผงฟูกับเกลือจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันอีกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงจ้ะ หลังจากพักไว้สามชั่วโมงจ้ะหรือมากกว่าสามชั่วโมง เราก็จะมาใส่เกลือใส่ผงฟูแล้วก็นึ่งกันจ้ะใส่เกลือจ้ะใส่ผงฟูจ้ะคนให้เข้ากันต้มน้ำให้เดือดจัดจ้ะแล้วก็เอาผ้าขาวบางมัดมัดฝาจ้ะน้ำจะได้ไม่เข้าหน้าขนมเราเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาทำกันจ้ะมาหยอดใส่ถ้วยกันจ้ะหยอดไม่ต้องเต็มถ้วยจ้ะจะเอามะพร้าวโรยก็ได้จ้ะหรือจะไม่ต้องก็ได้จ้ะเพราะว่าเราใส่กะทิแล้วเนาะมันก็จะอร่อยจ้ะหยอดใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็โรยมะพร้าวจ้ะมะพร้าวใส่เกลือหน่อยนึงหรือไม่ใส่ก็ได้จ้ะเอาแบบเป็นรูปหัวใจก็ได้จ้ะแต่ก่อนฉันทำใส่รูปหัวใจเนาะ <laughs> รูปหัวใจก็ใช้บ่อยก็เลยเลิกใช้จ้ะหยุดใช้ก่อนพอดีลูกพาไปซื้อถ้วยก็เลยได้ถ้วยมาเนาะฉันชอบลืมเวลาฉันก็เลยใช้ไข่ใช้เห็ดเห็ดบอกเวลาจ้ะนาฬิกาเห็ดนาฬิกาเห็ดหรือว่าแบบไข่ก็ได้จ้ะไข่ก็มีจ้ะเป็นรูปไข่เนาะเอาเท่าๆกันจะได้สุกเท่ากันเนาะชิ้นใหญ่ไปนั้นนี่เนาะ เรามาเปิดดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ สิบห้านาทีจ้ะ ไม่ขึ้นดีม แตกเลยจ้ะ แตกดีเนาะ แตกดีเนาะ ก็สวยไปอีกแบบจ้ะ ไม่ใส่มะพร้าวจ้ะ
เราก็มา เอาออกจากถ้วยจ้ะเราจะใช้ถ้วยต่อเพราะว่า ถ้วยมีน้อย ยังไม่เย็นเลยจ้ะ เดี๋ยวเย็นแล้วค่อยมาดูกันเนาะ ค่อยมาบี้ออกจ้ะ ร้อนร้อน ใส่กล่องไว้จ้ะ เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นนอกบ้าน แช่เย็นข้างนอกจ้ะอากาศข้างนอก ฉันทำลูกชิ้นมาว่าฉันก็ไปเอาไปไว้ หลังคาบ้านเพราะว่า มัน มันเย็นน่ะเนาะไม่ต้องใส่ตู้เย็นให้ให้ตู้เย็นลก ถ้วยใส่หนึ่งต่อจ้ะ
นึ่งเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่านุ่มขนาดไหนเนาะ นี่จ้ะ เอามีมะพร้าวดีกว่าเนาะ นี่จ้ะ นุ่มจ้ะ ลองไปทำดูจ้ะ ง่ายๆเนาะ สูตรบ้านเรา จ้า คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้ะ ทำดูจะอร่อยอร่อยจ้ะ เนาะ ขอบคุณมากจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า